นี่พออากาศอ่ามันเริ่มร้อนพอดีนะคะแน่นอนเริ่มโรคอ่าขาดแคลนน้ำแล้วก็มาเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางกรมฝนหลวงค่ะเขาก็ขึ้นบินทำฝนหลวงนะคะเพื่อบรรเทาอ่าปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะอธิบดีกรมฝนหลวงแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้ขึ้นบินสำรวจพื้นที่ภาคการเกษตรจังหวัดสงขลานะพร้อมสั่งหน่วยปฏิบัติการค่ะให้ทำฝนหลวงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาการขาดแคลนน้ำค่ะ นายสุพิษพิทักษ์ธรรมอธิบดีกรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรพร้อมด้วยรองอธิบดีกรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรด้านปฏิบัติการและก็รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินการเกษตรด้านบริหารและคณะค่ะก็ได้เดินทางตรวจเยี่ยมและก็มอบนโยบายการทำงานช่วยเหลือพื้นที่ให้กับเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมเปิดหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสงขลาโดยมีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวต้อนรับค่ะอธิบดีกรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรได้บอกว่าพื้นที่ภาคใต้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนค่ะมีปริมาณฝนสะสมอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่าค่าปกตินะคะศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้ค่ะก็เลยได้จัดทำแผนการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วก็บรรเทาปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่านอกจากนี้ค่ะก็ยังพบว่าในช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างมีการขอรับบริการฝนหลวงเนี่ยมากขึ้นค่ะ
ก็เลยสั่งการให้ดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสงขลาตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อให้ได้ปริมาณน้ำฝนครอบคลุมพื้นที่ที่มีการขอรับบริการอย่างเพียงพอค่ะสำหรับศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคใต้เนี่ยมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบเอ็ด จังหวัดนะคะก็มีสงขลาตรังปัตตานีกระบี่นครสุราษฎร์ภูเก็ตระนองชุมพรประจวบเพชรบุรีแล้วก็ราชบุรีซึ่งจากผลปฏิบัติการก็ไฟดับลงแล้วก็กลุ่มควันก็น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
อืม
ทางนี้ก็จะมีการติดตามสถานการณ์ไฟป่าแล้วก็สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้อย่างใกล้ชิดเพื่อสามารถนำมาปรับแผนในการตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างรวดเร็วต่อไป
อืม ค่ะ
ทางนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าการปฏิบัติครั้งนี้เนี่ยสามารถแก้ไขวิกฤตการขาดแคลนน้ำได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะนี่นะคะพอบินปุ๊บก็ที่เห็นได้ชัดคือกลุ่มควันในหลอดลง
นี่นะคะ ใช่ค่ะเพราะต้องบอกว่าเมื่อไรที่ว่าอากาศร้อนมาเรื่องฝุ่นควัน
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยมาตามมาแน่นอนอืม
ใช่เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันนะคะไม่ทำให้ก่อให้เกิดกลุ่มควันต่างๆไม่เผาหญ้าไม่เผาป่าเออนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันไฟป่าได้อีกทางหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ หยุดเผาใช่ไหม อืม ใช่แหละนะคะ
อืมทีนี้